สวัสดีครับเพื่อนๆครับทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง วาย วาย โอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ก็วันนี้เราก็มีเจ้าตัว Detox ที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลย ชื่อว่า Nexday ครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับ ได้ฉายาว่า บลา บ็อก แล้วก็เบลครับผมอ่าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังแบบละเอียดเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆผมก็จะมาพูดถึงปัญหาที่ผมเจอ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบชอบกิน กินนู่นกินนี่กินกินไปเรื่อยอะครับ แล้วแบบบางทีแฟนก็ชอบชวนไปกิน บางทีแฟนสั่งอาหารแบบมาแบบเยอะมากว่าแบบอยากกิน เขาก็อยากกินแค่แบบนิดๆหน่อยๆ พอมันเหลือเราก็ต้องเป็นคนกิน ทีเนี้ยปัญหาผมก็เลยอ้วนขึ้น อ้วนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบระบบขับถ่าย เอ่อ โรคต่างๆ หรือว่าการทำงานที่แบบว่าเชื่องช้าขึ้น มันก็เลยทำให้ผมต้องหาตัวช่วยอะครับ ซึ่ง Nexday เนี่ยมันก็เป็น ดีท็อกประเภทหนึ่งที่เหมาะกับคนที่ต้องการดูแลตัวเอง ซึ่งตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย ขับสารพิษที่ตกค้างในร่างกาย นอกจากนี้นะครับก็ยังมีสารสกัดจากกาแฟ เกอิชา สารสกัด green tea extract และ lemon balm พรีไบโอติกนะครับก็เปรียบเสมือนอาหารของจุลินทรีย์ที่ช่วยในระบบลำไส้ของเราทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยในการเดินอาหารเนี่ยดียิ่งขึ้นครับผม จุดเด่นของ Nexday นะครับก็ช่วยในการควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ช่วยในการเผาผลาญ แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ระบบขับถ่ายของเสียต่างๆดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณดูสดใสเปล่งปลั่งมีชีวิตชีวามากขึ้นครับผม วิธีรับประทานเจ้าตัว Nexday เนี่ยนะครับ เราก็ทานเพียงแค่หนึ่งเม็ดหลังอาหารเย็นเท่านั้นครับผม หลังจากที่ผมได้ลองรับประทานหรือลองใช้เจ้าตัว Nexday ดูแล้วนะครับ ก็เห็นผลได้ว่าระบบเผาผลาญในร่างกายเนี่ยดีขึ้น ผมอะกินควบคู่ไปกับการที่ทำ ไอ เอฟ ไปด้วย ซึ่งผมน่ะกินตอนหลังอาหารเนาะหนึ่งเม็ดก็คือตั้งแต่สองทุ่ม แล้วหลังจากสองทุ่มอะผมก็ไม่กินเลย ผมไม่กินอีกทีตอนเที่ยง ซึ่งมันก็ทำให้ผมอะรู้สึกว่าหน้าท้องมันก็เริ่มกระชับขึ้น ภายในแค่ไม่ถึงประมาณอาทิตย์เดียวอะครับ มันก็รู้สึกว่าเห็นผล ถ้าจะพูดถึงเรื่องการประทับใจกับตัว Nexday ที่ผมได้ทดลองใช้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ผมเนี่ยได้ดูแลตัวเองมากขึ้นครับ ทำให้ผมเนี่ยทานอาหารเป็นเวลาไม่ทานอาหารกลางคืน แล้วก็ไม่ได้กินเยอะเหมือนแบบเมื่อก่อนแล้วครับ ทำให้ผมควบคุมอาหารได้ดีมากขึ้นครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ Nexday เนี่ยนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ทาง Facebook ไลน์ หรือว่าจะเป็นแอปส้มทั้งสองแอปเลยก็ได้นะครับผม ถ้าวันนี้ก็ขอจบและลาไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ